สรุปข่าวเช้าโดย ATFX ประจำวันที่ 16 มีนาคมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวโดย ATFX นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปข่าว Forex กันนะ ว่ามีอะไรที่น่าติดตามอยู่บ้างนะครับ เริ่มต้นตอนแรกเลยวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้สิ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่เรามีอีเวนต์ในตารางข่าวเยอะมากเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้คุณมิวมาเล่าให้ฟังนะ ว่ามีอะไรที่ต้องติดตามเพิ่มเติมบ้างนะครับ ไล่คร่าวๆดูก่อนเนาะ ก็คืออาทิตย์นี้เนี่ยมีข่าวแดงเยอะเลย เยอะเลยครับผม สำหรับวันนี้เขาสรุปมาให้แล้วว่ามีหลักๆแล้วนะครับ มีของประชุมธนาคารกลางนะครับ 3 ที่มีประกาศตัวเลข Retail Sale หรือตัวเลขยอดค้าปลีกนะครับ มีประกาศ GDP ของนิวซีแลนด์ มีประกาศตัวเลขการจ้างงานของออสเตรเลีย และมีตัวเลขของทางแคนาดา เรียกได้ว่ารวมมิตรทุกคู่เงินกันเลยทีเดียวนะ แต่ว่าที่เราจะโฟกัสกันในสัปดาห์นี้ครับ คือนโยบายทางการเงินของเฟดนะครับ หรือของอเมริกานะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ย สิ่งที่ต่างกันไปคือเรากำลังคาดหวังกันอยู่ครับ มี2เรื่องนะที่ต่างไป อย่างแรกครับ คือเรื่องของ bond yield ครับผม bond yield เนี่ยมันเริ่มจะมีการปรับตัวขึ้นมาตั้งสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะ ตั้งแต่ช่วงเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เมื่อต้นสัปดาห์ก็คือเมื่อวานนะครับ ดอลลาร์เนี่ยก็แข็งค่าขึ้นนะ เทียบกับคู่เงินอื่นๆ แม้ว่านะครับ แม้ว่า ตัวยิว10 ปีของพันธบัตรสหรัฐเนี่ยจะเริ่มมีการพักตัวบ้างแล้วก็ตามนะครับ ดอลลาร์ก็ยังแข็งต่อไปนะฮะ ตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ หรือตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวครับผม บ่งชี้ไปในทางที่ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังปรับตัวขึ้นกำลังเริ่มที่จะกลับมาเติบโตขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มันมีเรื่องหลายๆเรื่องที่เปลี่ยนไปจากการประชุมของเฟดรอบที่แล้วนะครับ เพราะรอบนี้เนี่ย เรื่องล็อกดาวน์ก็เริ่มโดนแบบว่า เริ่มผ่อนคลายเรื่องการล็อกดาวน์แล้วนะครับ ถึงแม้จะยังมีล็อกดาวน์อยู่แต่ว่าพวกเงื่อนไขข้อจำกัดต่างๆก็ผ่อนคลายลงเยอะแล้ว 20% ของประชากรก็ได้รับวัคซีนโควิด -19 ไปแล้วนะครับ วัคซีนออกแล้วด้วยนะทุกคน มันต่างจากเดิมนะครับผม นี่ยังไม่ได้รวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ CPI ที่เราเพิ่งเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น แต่ยังไม่ได้ดีขึ้นในขณะที่ทำให้ตลาดกังวลเหมือนรอบที่แล้วเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นรอบนี้ครับเขาจะคาดหวังกันมากว่าประชุมเฟดรอบนี้ ทางเฟดหรือทางพาเวลเนี่ยครับผมจะมาอัปเดตมุมมองเศรษฐกิจว่าเติบโตแค่ไหน ถ้าตัวเลข Retail Sale มันดีขึ้น และพาเวลก็พูดไปในทางเดียวกันว่าเศรษฐกิจมันเริ่มโตขึ้น ประเด็นเรื่องของยิวพันธบัตรเนี่ยมันจะได้รับผลจากข่าวนี้เต็มๆแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ติดตามข่าวนี้ไว้นะ แม้ว่าพาเวลนะครับน่าจะพยายามบอกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกเรื่องของยิวเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยเขาควบคุมได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ทีมนักวิเคราะห์ที่เขาทำแบบ วิเคราะห์คาดการณ์อนาคตไว้ว่าจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็น่าจะมีการพยากรณ์จากสิ่งที่พาเวลจะพูดในช่วงสัปดาห์นี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็คาดว่าจะมีการแรงเก็งกำไรเข้ามานะครับในสกุลเงิน USD นะฮะระยะสั้นก็มองว่า ด้วยข่าวนี้มองว่าดอลลาร์น่าจะยังแข็งต่อไปนะครับแข็งค่าเงินก็จะอ่อนนะใครที่ทำส่งออกก็น่าจะ happy กัน ทีนี้นั่นก็คือเขาจะรอดูกันตรงนี้แหละว่าด้วยตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่เริ่มดีขึ้นแล้วราคาสินค้าเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับวัคซีนก็เริ่มจ่ายแล้ว เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะเป็นยังไงนั่นคือสิ่งที่จะต้องติดตามต่อไปนะครับ ทางนี้ตัดมาดังดูทางคู่เงินยูโร USD กันบ้างยูโร USD ครับตอนนี้แม้ว่าสัปดาห์ที่แล้วนะยูโรจะได้มีประกาศแผนที่เหมือนกับเป็นการ QE เพิ่มนะครับก็คือมีการประกาศซื้อสินทรัพย์เพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่ยังน่ากังวลของทาง EU เองก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิดนะก็ตราบใดที่วัคซีน shortage หรือการขาดแคลนวัคซีนยังคงอยู่ปัญหาทาง EU ก็ยังไม่หายไปดังนั้นถ้าเราไปนั่งดูกราฟในคู่เงินสกุล EU นะครับ EU Euro USD นะขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับ Euro USD ถ้าเราดูกราฟเราก็น่าจะเห็นนะว่าทางมัน ค่อนข้างจะไปทางหลุดมากกว่านะดอลลาร์แข็งค่าด้วยยูโรเองก็อ่อนแอด้วยนะครับล่าสุดกราฟ day ก็ทำการหลุดแนวรับและขึ้นมา pull back แล้วก็กลับลงไปต่อแล้วนะครับ ค่อนข้างน่ากังวลทีเดียวสำหรับผู้ที่มีสกุลเงินยูโรดอลลาร์อยู่ในพอร์ตใครที่ buy อยู่นะ ก็ค่อนข้างเป็นราคาที่อันตรายนะครับ นั่นก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยจะเริ่มมาดีขึ้นไหมเยอรมันจะเป็นยังไงนะครับและเรื่องของวัคซีนเนี่ยจะทั่วถึงเมื่อไหร่กันนะสำหรับยูโรนะครับและสุดท้ายครับ Bank of England นะครับผมหรือของทางปอนด์นะครับ IFC ค่าเงินปอนด์นะครับคาดว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินในสัปดาห์นี้แต่จะยังมีคำถามต่อไปครับว่าแล้วพี่จะปรับดอกเบี้ยขึ้นเมื่อไหร่ในเมื่อช่วงเวลานี้ยิวพันธบัตรสหรัฐหลายๆที่ก็เริ่มปรับตัวขึ้นแล้วนะครับแม้แต่ของปอนด์เองก็ปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะ 0.8 แล้วนะครับ โอเคอันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจทั่วโลกต่างๆไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมส่งต่อให้คุณมิ้วนะอ่านสรุปอ่านปฏิทินเศรษฐกิจของสัปดาห์นี้สรุปให้เลยนะครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบนะคะสำหรับตารางข่าวนะคะ วันนี้ก็จะมีประกาศตัวเลข Core Retail Sale กับ Retail Sale นะคะ ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะคะ Retail Sale เนี่ยจะเป็นยอดค้าปลีกของอเมริกานะคะ ซึ่ง Core Retail Sale เนี่ยคาดการไว้อยู่ที่ 0.2% ส่วน Retail Sale เนี่ยคาดการไว้อยู่ที่ติดลบ 0.5% นะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีการออกมากล่าวของประธานธนาคารกลางของญี่ปุ่นด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ส่วนอีเวนต์สำคัญนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ จะอยู่ที่วันพฤหัสตอนตี 1นะคะ จะมีการประชุม FOMC ค่ะ ก็คาดการณ์ก็เหมือนที่คุณจ๊อบเล่าให้ฟังนะคะ ว่านักลงทุนทุกท่านก็คาดหวังว่าเฟดจะออกมาพูดเกี่ยวกับเศรษฐกิจอเมริกาในฟื้นตัวอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสเดี๋ยวเราวันพุธกับวันพฤหัสเราจะมาโฟกัสข่าวนี้อีกทีนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีข่าวสั้นๆนะคะ อัปเดตเกี่ยวกับคุณโจไบเดนนะคะ ตอนนี้นะคะคุณโจไบเดนเนี่ยเขาก็เตรียมจะขึ้นภาษีครั้งใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกานับตั้งแต่ปี 1993 เลยนะคะ โดยนโยบายที่เขากล่าวไว้ มันเป็นนโยบายที่เขาได้หาเสียงไว้นะคะ แล้วก็ คือยิ่งรัฐบาลเนี่ยต้องอัดฉีดเงินเข้าระบบมากเท่าไหร่เนี่ยตัวรัฐบาลเองก็จะต้องกู้เงินนะคะผ่านการออกพันธบัตรรัฐบาลผ่านการออกพันธบัตรมากขึ้น และทางที่ดีที่สุดในการหาเงินกลับมาใช้หนี้สำหรับรัฐบาลนะคะรายได้เดียวของรัฐบาลก็คือการขึ้นภาษีนั่นเองนะคะก็จะยกเลิกภาษีการลดภาษีของทรัมป์นะคะคือทรัมป์เนี่ยเขาเคยประกาศ ลดภาษีในปี 2017 นะคะตัวนี้คุณโจไบเดนก็บอกว่าจะกลับมาปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะก็คือจะเพิ่มภาษีของบริษัทหรือว่านิติบุคคลขึ้นจาก 21% เนี่ยเป็น 28% นะคะแล้วก็เตรียมเพิ่มภาษีเงินได้สำหรับกลุ่มผู้ที่มีรายได้มากกว่า 400,000 เหรียญต่อปีนะคะแล้วก็การขึ้นภาษีเหล่านี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในระยะสั้นนะคะอันนี้เป็นความเห็นจากเพจทันโลกกับ Trader KP เนาะเขาบอกว่าการขึ้นภาษีเนี่ยจะกระทบกับเศรษฐกิจในระยะสั้นแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะเพราะว่าถ้าไม่ขึ้นภาษีเนี่ยรัฐบาลก็มีหนี้ก้อนโตที่ต้องจ่ายนะคะก็ถือว่าเป็นผลดีที่ขึ้นภาษีจะได้เอาเงินมาจ่ายหนี้นะคะอันนี้ก็ สำหรับแฟกต์เนี่ยก็คือว่าไบเดนเนี่ยเขากำลังจะขึ้นภาษีเนาะแต่ว่าผลกระทบกับทางตลาดเนี่ยเราอาจจะต้องอ่านจากนักวิเคราะห์หลายๆกลุ่มหลายๆ ที่กันด้วยนะคะว่าจะส่งผลกระทบต่อตลาดอย่างไรกันบ้างนะคะแล้วก็อันนี้ไม่อ่านไม่ได้นะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 นะคะซึ่งวันนี้ก็ ค่อนข้างร้อนแรงมากเลยค่ะตอนนี้องค์การยาแห่งยุโรปหรือว่า EMA เนี่ยแถลงการออกมาว่าจะพิจารณาทบทวนข้อมูลนะคะเกี่ยวกับรายงานที่ระบุว่าวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทแอสตราเซเนกาเนี่ยทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนบางรายนะคะและนอกจากนี้ EMA เนี่ยเขาจะจัดการประชุมวาระพิเศษในวันพฤหัสบดีนี้ด้วยนะคะเพื่อหาข้อสรุปต่อรายงานที่ระบุว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะคะซึ่งตอนนี้หลายประเทศเนี่ยก็มีการสั่งระงับการฉีดวัคซีนแล้วนะคะผู้นำฝรั่งเศสก็ประกาศวันนี้นะคะว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะระงับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทแอสตราเซเนกานะคะแล้วก็รอการประเมินความปลอดภัยจาก EMA ก่อนนะคะเยอรมันเนี่ยก็ประกาศระงับวัคซีนนะคะระงับการฉีดวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาเช่นกันนะคะโดยให้มีผลในทันทีนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งประเทศเดนมาร์กออสเตรียนอร์เวย์ไอร์แลนด์นะคะแล้วก็เนเธอร์แลนด์อิตาลีบัลแกเรีย ลักเซมเบิร์ก เอสโตเนีย ลิทัวเนีย ลัตเวีย โรมาเนียนะคะ ประเทศต่างๆเหล่านี้คือเขาประกาศก่อนหน้านี้แล้วนะคะในการระงับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นข่าวใหญ่เนาะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็ใช้วัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังรอดูกันอยู่นะคะว่าจะมีผลการสรุปยังไงนะคะ เพราะว่าเขาจะประชุมกันในวันพฤหัสนี้นะคะ แต่ว่า ส่วน WHO เองเนี่ยเขาก็ออกมาวอนนะคะบอกว่าอยากให้นานาชาติเนี่ยอย่าเพิ่งระงับการฉีดวัคซีนนะคะถึงแม้ว่าจะมีการมีข่าวว่าทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันนะคะแล้วก็บอกว่าทาง WHO เนี่ยจะ ประกาศผลเปิดเผยผลในการ สำรวจแล้วก็ทดสอบมาว่ามีผลข้างเคียงจริงหรือเปล่าในเร็วๆนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ WHO ก็ยังพูดในเชิงสนับสนุนนะคะว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ย อย่าเพิ่งระงับแล้วก็ฉีดกันต่อไปนะคะเพราะว่าจะได้ลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นข่าววัคซีนอัปเดตสั้นๆจากวิวนะคะเดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มต่อเลยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณคุณมิวนะครับ เรื่องของ BOJ นะครับ น่าจะมีการออกมาประกาศอีกทีนะครับ ก็คือวันศุกร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรารอติดตามข่าวกันเนาะวันนี้ <coughs> ผมมาเพิ่มเติมในเรื่องของ Japan ดีกว่านะครับในเราก็มา Japan แล้วเนาะก็เป็นในเรื่องของ โควิดนะครับ รัฐบาลของญี่ปุ่นนะครับ คาดว่าวันพฤหัสนี้น่าจะยกเลิกภาวะ ยกเลิกตัวประกาศภาวะฉุกเฉินได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่า มีจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับรายใหม่ต่ำกว่า 200 รายนะครับ เป็นครั้งแรกในรอบ 6 วันนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วนะทั้งในโตเกียวแล้วก็รอบๆนะครับ รอบๆทั่วประเทศเนี่ยมีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 989 ราย ซึ่งต่ำกว่า 1,000 นะครับ เป็นครั้งแรกในรอบ 6 วันด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราน่าจะรอข่าวดีกันวันพฤหัสนี้นะครับ โอเค ก็นี่เป็นข่าวในเรื่องของโควิดนะครับ ต่อจากคุณมิวเมื่อกี้นะครับ วันนี้ที่เราต้องสนใจนะครับ วันนี้ที่เราต้องสนใจก็คือจะเป็นretail sale เนาะ คาดการณ์นะครับออกมาว่าน่าจะออกมาย่ำแย่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลกับกราฟที่เรากำลังจะวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ถ้าออกมาย่ำแย่จริงนะครับก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดดูแล้วนะครับ ตัวกราฟของตัว USDX เนี่ยหรือว่า Dollar Index เนี่ยครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นได้อยู่นะครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นได้อยู่ เพราะว่ามันมีการทำ high ขึ้นมา แต่เรายังไม่เห็นการยก low ของมันนะครับ คือมี high เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ยก low ขึ้นเป็น higher low นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับข่าวออกมาย่ำแย่ก็อาจจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์ลงมาทำ low ให้เราได้นะครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ผมคาดการณ์ว่าแถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะส่งผลโดยตรงนะครับกับทองนะครับ ทองเนี่ย ถ้าให้ดูตรงนี้นะครับ การสะสมแรงของมันเนี่ย มันน่าจะไปฝั่งขึ้นมากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเทรด ถ้าเกิดเราจะเทรดฝั่ง buy เนี่ย จุด trigger ที่เราจะทำการ buy เนี่ยมันใกล้มากๆนะครับ ก็คือการ break high ตรงนี้ไปนะครับ ก็คือประมาณ 1738 นะครับแถวๆนี้นะครับ ถ้าสามารถ break high ตรงนี้ไปได้ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1731.9 นะครับ อีกแค่ 6 เหรียญแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เตรียมตัวดูให้ดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถ break high นี้ขึ้นไปได้ แล้วก็สามารถ buy ตามขึ้นไปได้นะครับ อันนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับ ที่จะ กด buy ตามนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ indicator ของคุณอเดอันโดนะครับก็บอกว่าน่าจะยังสามารถ short จริง ๆ แล้วตัวโซนนี้นะครับโซนนี้ยังไม่ได้อัปเดต ใครที่ เมื่อวานนะใครที่เทรดเมื่อวานนะครับ ตัว indicator ตัวนี้นะครับยังเราสามารถทำกำไรได้นะ เพราะว่ามันให้เรา short แล้วก็ราคามันร่วงลงมาได้อยู่ 8 เหรียญนะครับแต่ยังไม่ถึงจุด take profit นะครับ วันนี้นะถ้าเกิดไม่อิง indicator และ อิงตามความเห็นของผมเองนะครับ น่าจะสามารถ break out ขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ โดยที่ราคาเป้าหมายของเรานะครับ น่าจะอยู่ที่ราวๆอ๋อตรงนี้ไม่ถึงแน่นอนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างไกลนะครับ 40 เหรียญ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาวะปกติที่ทองวิ่งนะครับ ทองมันจะวิ่งอยู่ราวๆ 20 ถึง 25 เหรียญนี่คือ max สุดในภาวะปกติของมันแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ถ้าหากว่าเราเริ่มสตาร์ทที่ 1730 เลยเนี่ย แล้วเรา กด order buy ตอนที่มันเบรก1738 นะครับ แปลว่ามันวิ่งไปแล้ว 8 เหรียญ เราจะเหลือระยะวิ่งอยู่ 12 นะ 12 ถึง 17 เหรียญนะครับ เพราะนั้นเนี่ย TP ของเราก็จะลากขึ้นไปเนี่ย 17 เหรียญ นี่คือตัน นี่คือ max สุดแล้วนะครับ ที่เราสามารถ take profit ได้ก็คือ 1755 นะครับ เท่านี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป้าของ Fibo ที่เราลากตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างไกลแล้วก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะ เพราะมันใช้เวลาวิ่งถึง 46 เหรียญนะครับ 46 เหรียญเนี่ย ถ้าเป็นระยะวิ่งปกติก็ใช้เวลา 2 วันด้วยกันนะครับ วันนี้เนี่ยเอาแค่ 1755 ก็พอ หรือว่า 1750 ก็พอนะครับ แต่ เราจะต้องกด order buy หลังจากที่ทะลุ 1738 ไปแล้วเท่านั้นนะครับ ถ้ากดตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะกลับตัวลงไปได้นะ แต่ถ้าเกิดมันทะลุ 1738 เนี่ยโอเค ชัวร์ป้าบว่าขึ้นแน่นอนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การเบรกกฎของการ break out ที่ดีนะครับ แล้วเราจะ follow ตาม break out เนี่ย จะต้องให้ตัว body นะครับ มันสูงกว่าราคา 1738 ขึ้นไปนะ ให้ body มันสูงกว่า high ทั้งสองอันนี้ขึ้นไปนะครับ จะเป็นการดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดในช่วง ระยะเวลาหรือจังหวะที่ตลาดหุ้นเปิดนะครับ ตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดยุโรปหรือว่าตลาดอเมริกาเปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันจ่อๆอยู่แถวนี้ แล้วก็เป็นช่วงเวลา6โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนที่ตลาดหุ้นจะเปิดเนี่ย อันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะกด buy แล้วมันขึ้นไปเลย โดยที่เราไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องรอลุ้นนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่ทองตัวเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นจังหวะเทรดที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมมั่นใจที่สุดแล้วว่าน่าจะขึ้นได้นะครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์ข่าวนะครับ แล้วก็การอ่านข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับ จาก ATFX นะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ